ได้เวลาทำอาหารเที่ยงแล้วค่ะ วันนี้จูนจะทำก้อยหมูมะนาวค่ะ จะทำเหมือนสมัยเด็กๆที่แม่ทำให้กินค่ะ อ่า ขอเปลี่ยนก่อนค่ะ อันนี้ประมาณสองร้อยกรัมค่ะ จูนใช้ pork sirloin นะคะ เอ่อ สันนอกหมูค่ะ จูนสับเองค่ะ ก็บีบมะนาวลงไปเลย สมัยเด็กๆแม่ทำให้กิน เนื้อหมูต้องเป็นสีขาวๆหน่อยนะคะ เมนูหมูมะนาวค่ะ ค่ะ เราก็คั้นค่ะ คั้นจนกว่าหมูมันจะเป็นค่ะ นั่นคือสูตรที่แม่ทำให้กินตอนเด็กๆเนาะ เดี๋ยวจูนขอคั้นก่อนนะคะ พอจูนคั้นเนื้อหมูจนออกเป็นสีนะคะ จูนก็จะปรุงเครื่องค่ะ จูนจะใช้เท่าที่จูนมีเนาะ ต้นหอม ใบสะระแหน่ มะกรูด พริกซอย กระเทียมซอย เอ่อ หอมแดงซอยค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ข้าวคั่วจูนใส่เยอะหน่อย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นของแม่จูนก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จูนจะใส่เกลือค่ะ เพราะว่าจูนชอบรสชาติของเกลือนิดนึงค่ะ นิดนึงเนาะ นิดนึง แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็นิดนึงเหมือนกัน ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชา แล้วก็ผสมเลยค่ะ อืม หอมมาก หอมข้าวคั่ว ชิมรสตามชอบเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เตรียมกินได้เลยค่ะ นี่แหละอะเมนูบ้านๆอีสานอีสานแต่อยู่ต่างแดนกินแบบนี้ค่ะ มาจ้าได้เวลากินแล้วค่ะ นี่แหละค่ะก้อยหมูบักนาวของจูเนาะค่ะเนาะ สมัยเด็กน้อยอีแม่เฮ็ดให้กินค่ะ ก็เฮ็ดตามสูตรลาวนี่แหละค่ะ มาจ้ามากินแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพ้อกันแล้วค่ะ พ้อกันยามฝนตก ตกหมดมื้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ตอนนี้สี่โมงครึ่งค่ะพี่น้องนี่แหละที่จูนเฮ็ดกินค่ะก้อยหมกนาวค่ะ สมัยเด็กน้อยอีแม่เฮ็ดกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็จำสูตรเลาไว้ค่ะ อันนี้ก็แกงหน่อไม้หม้อนั่นล่ะค่ะหม้อที่จูนเคยเฮ็ดไปค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ The time now four thirty p m I'm going to have spicy raw pork salad. Yeah, I mix with um, lemon.
I'm sorry if someone don't eat the raw pork or the raw meat, whatever. But this one is a local food from my hometown, my village. Yeah. Isan, yeah. Northeastern of Thailand. North East, yeah. Okay, come and enjoy with me. Come, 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 come. <laughs> ข้าวเหนียวค่ะ sticky rice มาจ้ะ ขอโทษหลายๆค่ะคันผู้ใดบ่กินเนาะ อาหารอีสานค่ะ อาหารอีสาน แต่อาหารอันของเหนือเพิ่นก็มีได้ค่ะ แต่เพิ่นใส่เลือดเนาะ หมู ขอกินข้าวเหนียวปั่นเก่าค่ะ ข้าวเหนียวอันใหม่ที่หนึ่งมื้อนี้ เดี๋ยวกินค่ะ <laughs> มาพี่น้อง เดินๆกินเที่ยค่ะ เมนูนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนเอาของไมโครเวฟ อีแม่ให้กินสมัยเด็กน้อย แล้วบีบบักนาวให้หมู เป็นสีนี่แหละค่ะ ขาวเตอะแบบนี้แหละ พริกแห้ง อืม พริกแห้งผู้ใดก็หูสรรพคุณพริกแห้ง ทั้งหอมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ผักขมฝรั่ง สปีนัท ว้าจุ่มไม่อยากเคิร์พี่น้องค่ะ เสียงเพลง เวลานี้ อืม ท่านจึงกินสเต็ก อืม ก็เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บพี่น้อง อาหารอีสาน แต่ละพื้นที่เพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันค่ะ แซ่บพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวเก่า ผักติดฟัน จุนมาถ้วยกาแฟเดียวจุนกินบ่หมดค่ะ จุนกินสองคาบพู้นน่ะ อืม อืม ดอกสุดฟัน มาโลกกระสุนค่ะพี่น้อง ขิง ขิง อืม แซ่บพี่น้องค่ะจนโดนกินเถื่อ มันเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้หอมไทยไม่ใช่หอมไทยค่ะ หอมแดงฝรั่ง อันนี้หอมแดงหัวใหญ่อันนี้หอมแดงฝรั่งค่ะ Shallot. This is shallot. This is red onion. ต่างกันอยู่ค่ะ อืม ใบผักขมฝรั่ง อืม โอ้ย <coughs> อืม ได้ยินเสียงคอปเตอร์บ่จ๊ะ หอม หอมแดงฝรั่ง อืม หอมแดง แซ่บ เมนูนี้บ่ได้กินโดนหรอกค่ะเมนูนี้ พอเนื้องามๆนะคะ เนื้อหมูมาใหม่ค่ะ ลงใหม่ๆ อืม ไม่รอสุนพี่น้อง แซ่บอืม หมักแร่ดี <laughs> เฮินดีจัง อ๋อมาหืนแท้ อืม อืม ลืม ลืมจกเขา ตามเคยค่ะ เมื่อหนึ่งล้าน กินอยู่ผู้เดียว เพื่อกาแฟเดียวกับพ่อ ผักติดฟันค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆค่ะ เอามา มากินน้ำกันค่ะ อืม สมชื่อข้าวเหนียว แซ่บ อยากกินหยังเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีร้านอาหารให้ซื้อหรอก ถึงซื้อก็บ่ถูกปากเฮาคือเมืองไทยหรอกค่ะ อืม โอ้ยแซ่บ กินบ่หมดกับขัวค่ะ จุนเฮ็ดสองร้อยกรัมค่ะ จุนซื้อมาห้าร้อย ห้าร้อยกว่ากรัม สันนอกหมูนี่สิแพงหน่อยค่ะ เพราะมันเป็นส่วนส่วนที่เนื้อหลายเนาะค่ะเนาะ ห้าร้อยกรัมนี่ประมาณสี่ยูโรค่ะ ก็คูณเอาไปโลดค่ะ ตอนนี้เรทอะไรบ่รู้ คันซื้อส่วนอื่นของหมูสิถูกค่ะ ขิง วัฒนธรรมการกินของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> แมงวี คือหลงมาตัวเดียวบุ <laughs> ปกติแมงวีมักอยู่เป็นกลุ่มไหมคะ ส้มแซ่บดีพี่น้อง เผ็ด ทั้งพริกซอยเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนที่เฮาคั่นบักนาวค่ะคันเฮาใส่บักนาวหน่อย ตอนเฮาปรุงเครื่องเฮาเพิ่มบักนาวได้ค่ะแต่จุนใส่บักนาวหลายแล้ว แล้วบักนาวอยู่นี่น้ำก็เต็มที่ค่ะ อยู่นี่เขาสิมีบักนาวเหลืองเนาะค่ะเนาะเลมอนนะคะแต่จุนบ่ซื้อมาใส่หรอกค่ะเพราะมันมีบักนาวเขียวแพงหน่อยจุนก็ซื้อบักนาวเขียวเอาค่ะ มันแพงอยู่แล้วล่ะ <laughs> บักนาวเขียวอยู่นี่ จุนซื้อแต่บักนาวเขียวมาค่ะ มะนาวไร้เม็ดค่ะ มะนาวเขียว จุนว่ามันแซ่บกว่ากัน บักนาวเหลือง มันก็ส้มอยู่แต่มันบ่บ่หอมคือแบบนี้ค่ะ โอ้ยเวลาไปแล้วพี่น้องแต่ว่าจุนแซ่บแซ่บ <laughs> ขิงก็ราคาก็แรง ขิงอ่อน จูนซื้อมาเป็นเดือนแล้ว อยู่โดนค่ะ ผักติดฟัน หน้านางงามก็พยักพเยอะ อืมแซ่บพี่น้อง โดนกินเทื่อกับแซ่บเฮ็ดกินเองแบบ แบบธรรมดาธรรมดาค่ะ แล้วมันแซ่บค่ะ คันกินอยู่บ้านเฮาแซ่บกว่านี้ เพราะว่าบ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บกว่านี้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะได้เวลาล่าแล้วค่ะ เวลาไปไกลค่ะมื้อนี้แซ่บแซ่บค่ะโดนๆได้กินเทื่อค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ